แล้ววันนี้นะคะพี่ริต้าเนี่ยจะมาใช้ชีวิตเป็นสีชมพูกับ เอฟ ซี นะคะเป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในเมือง Brookhaven อาร์ พี นั่นเองค่ะทุกคนอุ้ยนี่มันรถถังนี่รถถังสีชมพู บอกเลยวันนี้พี่ริต้าสวยสุดเพราะทรงผมเด่นมากบ้านกันก่อนเห็นไหมบ้านของเรายังเป็นสีชมพูเลยแล้วใครขับรถถัง อุ้ยนี่ห้องอะไรเนี่ยเป็นสีชมพูอู้ข้างในเป็นสีชมพูจริงๆเลยอะทุกคน <gasps> บัตเตอร์บอกว่าอย่าป้อนนะพี่ริต้าไม่ทันแล้วโกโจโนโบ มินี่บอกไม่มี ยา พี่ริต้าโดนหลอกอีกแล้วเหรอ ปิดคลิปปิดคลิป ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ช่องริต้าคิทแคท แล้ววันนี้นะคะเรากลับมาอีกแล้วกับเกม Roblox นั่นเอง map ที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะชื่อ map ว่า Brookhaven อาร์ พี นะแล้ววันนี้นะคะพี่ริต้าเนี่ยจะมาใช้ชีวิตเป็นสีชมพูกับ เอฟ ซี นะคะเป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในเมือง Brookhaven อาร์ พี นั่นเองค่ะทุกคนหลังจากที่เรานะคะใช้ชีวิตสีฟ้ากับใช้ชีวิตสีม่วงไปนะคะกระแสตอบรับดีมากๆเลยนะคะและในคอมเมนต์เนี่ยพี่ริต้าได้เล็งเห็นนะคะว่าน้องๆเนี่ยขอสีชมพูกันมาเยอะมากเลยนะคะและจริงๆแล้วเนี่ยรายการใช้ชีวิตประจำสีเนี่ยจะอยู่วันเสาร์นะคะแต่ว่าเนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันหยุดนะคะน้องๆก็น่าจะว่างดูกันนะคะพี่ริต้าก็เลยทำคลิปพิเศษพิเศษแบบนี้มาให้นะคะเป็นคลิปที่ทุกคนเรียกร้องกันมาเยอะมากนั่นเองโอเคค่ะแล้วตอนนี้พี่ริต้าก็อยู่กับ เอฟ ซี แตกรังด้วยนะคะซึ่งเยอะมากๆเลยนะคะนี่นี่ทุกคนเห็นไหมคะว่าชื่อของน้องๆเนี่ยยังเปลี่ยนเป็นสีชมพูเลยนะแล้วน้องๆเขา เค เค เอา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  เอเออะไรกันไม่รู้นะคะโอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะเราไปเริ่มใช้ชีวิตสีชมพูกันเลยดีกว่าค่ะไป ไปกันอย่างแรกเลยนะคะคือเราจะต้องแต่งตัวเป็นสีชมพูก่อนเดี๋ยวพี่ริต้าจะบอกน้องๆนะคะให้เปลี่ยนเสื้อผ้าเนี่ยเป็นสีชมพูทั้งหมดเลยโอเคเรามาหาพื้นที่แต่งตัวนะคะอันนี้คือพื้นที่ของพี่ริต้านะคะเพราะฉะนั้นก็ตัวใครตัวมัน <laughs> มาเรามาแต่งตัวกันเลยดีกว่านะคะอ่ะเริ่มจากหัวใช่ไหมอุ้ยจริงๆผมพี่ริต้าก็เป็นสีชมพูอยู่แล้วแต่ว่าพี่ริต้าจะเปลี่ยนทรงผมก็ได้ถือว่าพี่ริต้าจะรื้อทุกอย่างนะคะก็คือไม่ใส่ของเดิมนั่นเองโอเคก็เอาออกนะคะโอ้ยน้องๆป่วนอ่ะนี่พี่ริต้าหัวล้านแล้วนะคะกำลังจะไปบวชนะโอเคเออเราเราต้องมาหาทรงผมก่อนนะคะทรงผมที่ใช่โอ้ยอันนี้ก็น่ารักสีชมพูอุ้ยอันนี้จิ้มไว้ก่อนเลยอุ้ยอันนี้ก็น่ารักอ่ะอุ้ยมีน่ารักน่ารักเยอะมากพี่ริต้าอันนี้ดีกว่าน่ารักผมสีชมพูนี่มีให้เลือกเยอะมากเลยนะคะทุกคนอันนี้น่ารักมากเลยอ่ะนะพี่ริต้าอันนี้เนาะปักหมุดปักหมุดเพราะว่ามันมันต้องเป็นพรีเมียมด้วยมันถึงจะใช้ได้นะพี่ริต้าอันนี้เพราะว่ามันแลดูพิเศษดีนะคะเรามาหาหมวกสีชมพูใส่กันดีกว่าอันนี้คืออะไรน้องๆบางมองไม่เห็นโอ้ยเอ้ยต้องตำแล้วไหมอันนี้ต้องตำแล้วแล้วมีอะไรที่แบบสามารถหูกระต่ายสีชมพูอุ้ย โอ้ยน่ารักอ่ะอุ้ยอันนี้หูกระต่ายสีชมพูน่ารักอุ้ยแต่มันก็มีหมวกสีชมพูใดๆด้วยโอ้อุ้ยมันจำกัดแค่สองอะแต่พี่ริต้าอยากได้มากกว่านั้นพี่ริต้าเอาหัวใจออกก่อนละกันมันน่ารักอะ น่ารักเอ้ยอุ้ยอันนี้ก็น่ารักอ่ะอุ้ยน่ารักหมดเลยอ่ะโอ้ยดูน้องๆที่น้องๆป่วนพี่ริต้าพี่ริต้าจะแต่งตัวพี่ริต้ามองไม่เห็นตัวเองนะคะเวลาน้องๆป่วนอ่ะอุ้ยอันนี้ดีกว่าน่ารักอุ้ยอุ้ยพี่ริต้าสวยมากเลยทุกคนขอชมตัวเองหน่อยมา <laughs> สวยมาก ต่อไปนะคะอ๋อแว่นเราไม่เอานะคะอันนี้เป็นข้างหลังเราต้องใส่อะไรข้างหลังสีชมพูไม่เอาดีกว่าพี่ริต้าไปเสื้อผ้าก่อนนะคะนี่เรามาโซนเสื้อผ้ากันโอ้ยอันนี้น่ารักเข้ากับสีผมเรามากเลยงั้นพี่ริต้าเอาอันนี้เลยดีไหมดีถามเองตอบเองค่ะง่ายดีกางเกงก็ต้องสีชมพูแต่ว่ามันจะเห็นไหมเหอะดูก่อนมันก็มันไม่ค่อยเข้ากันอะแต่ว่าเดี๋ยวใส่กระโปรงไหมกระโปรงน่าจะมีสีชมพูไหมถ้าจะไม่ผิดเนาะโอเคเรามากันที่ accessory ข้างหลังได้แล้วนะคะ อันนี้ใส่แล้วเป็นไงเนี่ยไม่เข้าไม่เข้าสีมันน่าจะหลุดโทนผมเรานะคะไม่น่าเข้าอุ้ยอันนี้น่ารักอะถึงแม้ว่าสีมันก็จะไม่เข้านะคะแต่ว่ามันน่ารักนะโอ้อันนี้อะไรเนี่ยทุกคนนี่ว่าคือปีกเหรออุ้ยอันนี้เอาอันนี้เลยน่ารักน่ารักมากน่ารักมากๆเอาอันนี้เลยค่ะโอ้โหเอาสองเอาสองอันเลยจบมันดูรกดีค่ะชอบกระโปรงสีชมพูอุ้ยอุ้ยสีไม่เข้าสีไม่เข้าสีหลุดธีมไปนะคะอันนี้อันนี้พอได้ไหม เว้ยอันนี้ก็ไม่เข้าอันนี้หลุดธีมอ่ะทำไงดีเราก็จะใส่กระโปรงสีชมพูเว้ยแต่มันก็ก็ได้อยู่แหละเนาะเอาอันนี้ละกันน่าจะเสร็จแล้วนะคะนี่การแต่งตัวของพี่ริต้าก็ประมาณนี้นะคะสีชมพูน่ารักฟุ้งฟิงงุงงิงอะเรามาดูแฟชั่นการแต่งตัวของแต่ละคนบ้างมาเรามาเริ่มจากนี่อันนี้นะคะบัตเตอร์ เอฟ ซี พี่ริต้านี่อุ้ยน้องแต่งตัวน่ารักมากอุ้ยน้องมีปีกเหมือนพี่ริต้าเลยวิงวิงนะคะแล้วก็มาดูที่ โทบันนะคะ เอฟ ซี โอ้ยรถชน อ้าวโทบันหายหายเลยโอ้ยยังไม่ได้ทันได้ดูแฟชั่นการแต่งตัวของน้องๆเลยคนนี้ใครเนี่ยอุ้ยลาล่าหรือเปล่าริต้าจำหน้าลาล่าได้น่ารักอ่ะเอ้ยน้องน่ารักมากเลยทุกคนแต่ละคนสีอุ้ยธีมวันนี้คือสวยสวยมากอุ้ยแต่ผมน้องอาจจะเป็นสีม่วงกันหน่อยไหมเนี่ยเห็นปะผมน้องเทนนิสผมไอด้าไอด้าใส่แว่นด้วยนะมีความแบบเต๊ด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 นี่มินนี่นะคะอุ้ยมินนี่ก็สีชมพูนะมินนี่ยังคงคอนเซปต์ความตัวสูงของเธออยู่นะคะโทบันนะไม่ใช่โทมัสอุ้ยมีปีกเหมือนพี่ริต้าอีกแล้วน่ารักนะคะนี่อันนี้โทมัสนี่โทมัสนี่โทมัสนะคะเขานี่นะคะเขาสายวอเอวอเอนะคะ มีใครอีกไหมเนี่ยน้องพลอยนี่น้องพลอยก็สีชมพูเหมือนกันนะคะแล้วใครยิงอะไรเล่นเนี่ยไอด้า ไอด้ามายืนอุ้ยนี่มันรถถังนี่รถถังสีชมพูนี่ใบบุญน่ารักมากเลยอ่ะมีมงกุฎด้วยนะน่ารักทุกคนน่ารักหมดเลยทุกคนไปงั้นเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปเริ่มใช้ชีวิตสีชมพูกันเลยดีกว่านะคะโอเคพี่ริตอนนี้นะคะเป็นเวลาบ่ายสองเดี๋ยวพี่ริต้าเนี่ยจะใช้ชีวิตนะคะจากตรงนี้ไปถึงเที่ยงของวันพรุ่งนี้นะคะเป็นเวลายี่สิบสี่ชั่วโมงนั่นเองโอเคงั้นเราไปเริ่มใช้ชีวิตด้วยสีชมพูกันเลยดีกว่าค่ะไป ไปอันดับแรกนะคะคือเราจะต้องขึ้น รถขนส่งแรงงานพม่าเหมือนเดิมนะคะอุ้ยทำไมเขามีร่มด้วยพี่ริต้าไม่มีร่มอุ้ยแต่พี่ริต้าสวยบอกเลยวันนี้พี่ริต้าสวยสุดเพราะทรงผมเด่นมากทรงผมเด่นมากจริงๆอ่ะอันนี้คือเราจะไปไหนกันก่อนเอ่ยโทมัสบอกว่าหนูสวยมากสวยก็ได้เทนนิสบอกพี่ริต้าแต่งน่ากลัวจังบ้าบอนี่นะคะเราจะไปบ้านกันก่อนเห็นไหมบ้านของเรายังเป็นสีชมพูเลยแล้วใครขับรถถัง ขับรถถังยังเป็นสีชมพูเลยนะคะนี่ โอ้น่าน่ารักมากเลยดูบ้านโอ้อันนี้เหมือนนี่มันร้านเบเกอรี่หรือเปล่านี่ชื่อว่า เอฟ ซี พี่ริต้านะคะนี่โอ้ยมีคนมากางเต็นท์สีชมพูตรงนี้ด้วยเราเดินเข้าแบบคนนะคะนี่ไป นี่ Everything Jingle Bell อีสีชมพูเราจะมาให้ดูนะคะว่ามีอะไรที่เป็นสีชมพูบ้าง ก็กำแพงค่ะสีชมพูข้างบนมีอะไรสีชมพูไหมเราขึ้นไปดูข้างบนผนังนะคะยังคงความนี่ไง ห้องนอนเราก็เป็นสีชมพูค่ะทุกคนห้องน้ำนะคะกำแพงก็ยังเป็นสีชมพูเลยนะนี่น่ารักมากๆเลยเดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมที่มีสีชมพูกันดีกว่านะคะ ไปนี่โรงรถของเรานะคะพามาดูโรงรถสีชมพูน่ารักกรุบกริบนะคะนี่อุ้ยแล้วใครมาสร้างบ้านตรงข้ามพี่ริต้าเนี่ยน้องเทนนิสนะคะเอ่อบ้านก็เป็นสีชมพูเหมือนกันพร้อมรถถังสีชมพูด้วยนะคะเราไปทำกิจกรรมที่เป็นสีชมพูกันเลยดีกว่า ตอนนี้กี่โมงแล้วนะดูเวลาก่อนตอนนี้ประมาณสี่โมงแล้วค่ะทุกคนว้าวเวลาผ่านไปสี่ชั่วโมงแล้วนะคะเร็วมากๆเลย เราจะใช้ชีวิตถึงแค่เที่ยงของวันพรุ่งนี้นะคะต้องจบนะคะภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะสีชมพูของเรา <gasps> ทุกอย่างมาดูน่ารักมากๆเลยทุกคนเห็นไหมน้องๆก็น่ารักเช่นๆกันเช่นๆก็กันก็มาดูซิว่าเราจะไปที่ไหนที่แรกกันก่อนนู้มีคนสร้างบ้านอีกแหละเมืองนี้เป็นสีชมพูทั้งเมืองแล้วมั้งเดี๋ยวเราจะต้องหาของถือที่เป็นสีชมพูด้วยนะคะก็คืออันนี้นั่นเองนี่ อันนี้เป็นสิ่งของที่เป็นสีชมพูนะคะที่เราจะต้องถือไปเรื่อยๆนั่นเองนะคะไป นี่นี่เรามาร้านทำผมกับทำเล็บนะคะเพราะว่าร้านเป็นสีชมพูน่ารักกรุบกริบมากๆเลยเราต้องมานั่งทำเล็บด้วยไหมเนี่ยเพราะมันเป็นสีชมพูบัตเตอร์นั่งทำอะไรคะเนี่ยฮะ ดูบัตเตอร์ <laughs> พี่ต้าขำหน้าบัตเตอร์มากเลยอะนี่นี่อันนี้มันเป็นเครื่องสีชมพูปะหรือเครื่องสีแดงเครื่องสีอะไรไม่รู้แต่ว่าอุ้ยเราไม่อยากทำผมเราไม่อยากทำสีผมเพราะว่าสีผมอันนี้เราน่ารักอยู่แล้วเรามาทำเล็บสีชมพูก็ได้ตอนนี้นะคะพี่ริต้ามาทำเล็บสีชมพูนะคะน่ารักฟุ้งฟิงนะคะร้านเขาตกแต่งด้วยสีชมพูน่ารักมากเลย ร้านนี้สามารถทำผมทำสีผมได้ด้วยนะแป๊บนึงมินี่บอกเล็บคุณสกปรกมาก <laughs> บอบอพี่ริต้านะคะล้างเล็บทุกๆเดือนนะเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องสกปรกโอ้ยแต่ลาล่าคือแบบตาหน้าหน้าดอลลาร์หน้าดอลลาร์ สงสัยพี่ริต้าคิดถึงนกพี่ริต้าที่ตายไปหน้าลาล่าคือน่ารักมาก อุ้ยและลาล่าก็ดื่มเครื่องดื่มสีชมพูค่ะ มันเหมือนเป็น milkshake something ค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงแล้ว เราออกจากร้านกันได้แล้วค่ะ แล้วไปทำกิจกรรมอื่นกันพระอาทิตย์น่าจะใกล้ตกเอาตกแล้ว ไม่ใช่ใกล้ตกแล้ว ไป เราไปทำกิจกรรมอย่างอื่นบ้างนะคะ ที่เป็นสีชมพูนั่นเอง วันนี้เราจะได้นอนไหมคะ พี่ริต้าว่านอนเช้าเหมือนเคยแน่เลย มินนี่บอกว่า เออเล็บคุณสกปรกมากไปตัดบ้างนะคะกลิ่นเล็บแรงมากดูแลเล็บไม่เป็นหรอ โอ้ยไม่อ่อนโยนเลย ไหน อันนี้ห้องอะไรเนี่ย อุ้ย นี่ห้องอะไรเนี่ย เป็นสีชมพู เป็น law office ห้องกฎหมายนะคะ อุ้ย สีเดียวกันกับผมพี่ริต้าเลยอะมันจะเป็นแบบออกสีพีชหน่อยไหมใช่ใช่ใช่แต่มันก็คือสีชมพูนะคะ น่ารักมากๆเลย นี่นี่อันนี้คือ party planner นะคะ มันเป็นห้องอะไร ห้องปาร์ตี้เหรอ คืออะไร และนี่ก็ modeling agency นะคะ ก็คือเป็นห้อง modeling agency นั่นเองค่ะทุกคน ก็ทับศัพท์ไปเลยสิครับ นี่ ไม่น่าเชื่อว่าตรงนี้นะคะ จะมีสถานที่ที่เป็นสีชมพูอยู่ตรงนี้ด้วยนะ อ้าวเทนนิสบอกว่าอยู่ไหนอะหาไม่เจออยู่ไหน อยู่ ไหน ก็ไม่รู้เหมือนกัน พี่ต้าก็ไม่รู้เหมือนกัน นี่ตัวเองอยู่ไหนเนี่ย แล้วใครปิดไฟเนี่ย มืดมืดแล้วเปิดไฟ เปิดไฟ เปิดไฟ นี่พี่ลิต้าปิดไฟตัวเองเหรอ นี่ไงเนี่ยโอ้ยมีคนเอาเครื่องดื่มให้พี่ลิต้าด้วยค่ะ นี่ ตอนนี้นะคะพี่ลิต้ากำลังดื่มเครื่องดื่มนะคะ เป็นมิลเชคสีชมพูอยู่นะคะ มีคนส่งการ์ดให้พี่ลิต้าด้วยอะ ถือการ์ดสีชมพูไปอีก มีอะไรอีกไหม มีอะไรสีชมพูให้ไปอีกไหมคะ โทมัสบอกว่าสวัสดีค่ะ ดีค่ะ สวัสดีครับหรือสวัสดีค่ะ ดีงับก็ได้ สวัสดีค่ะจะว่าไปพี่ลิต้าสวยเหมือนกันนะทุกคน <laughs> น่ารักจริงๆ เอ้ย โทบันนะคะ โทบันนะคะ เอ่อ ขี่คอโทมัสอยู่นะ อุ้ยตอนนี้สองทุ่มแล้ว เราไปที่อื่นกันบ้างดีกว่า ไป ไปไปไปน้องๆเขาจะรู้ไหมคะเนี่ยว่าพี่ลิต้าต้องการที่จะไปที่อื่น มีคนขับรถอยู่อยู่ไหม ไม่มี พี่ต้ามายืนรอแหละ ไป เราพร้อมไปค่ะ อ๋อ ตรงนี้นะคะ เขาเรียกว่า law office นะคะ ก็เป็นสำนักงานกฎหมายนั่นเอง สุ <gasps> ดยอด พี่ลิต้าแปลถูกด้วย <laughs> มาเร็ว ไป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 ขนส่งแรงงานพม่า ตอนนี้สองทุ่มครึ่งแล้วนะคะ เรามาลุ้นกันว่าน้องๆจะพาไปที่ไหนกันต่อนะคะ ไอด้าบอกว่าขอเวลาคิดสักแป๊บหนึ่งนะคะ ไปขนส่งแรงงานพม่า รู้สึกเหมือนเราจะกลับบ้านแล้วนะคะเนี่ย คงไม่มีที่ไหนไปต่อแล้วนะคะ เราก็เลยกลับบ้านนั่นเอง โอ้ยแป๊บนึงพี่ริต้านะคะ นี่คือช่วงเยี่ยมเพื่อนบ้าน อันนี้คือบ้านของน้องโกโจโนโบ มันมันได้มาแต่ใดมาเนี่ยโกโจโนโบ นี่คือบ้านของน้องบัตเตอร์นะคะ ซึ่งสวยมากเลย เป็นบ้านสีชมพูที่แบบอู้ข้างในเป็นสีชมพูจริงๆเลยอะทุกคน <gasps> น่ารักมากๆเลย นั่นนี้คืออะไรอะโรงรถ โอ้มันไม่ใช่โรงรถ เอ้ยโรงรถถูกแหละ ลานซักรีดด้วยนะคะเมื่อกี้ อุ้ยห้องนอนสีชมพู เฮ้ย พี่ริต้าว่านะ พี่ริต้าไม่นอนห้องตัวเองแล้ว บอกเลยว่าวันนี้นะคะ พี่ริต้าจะนอนบ้านหลังนี้ เพราะว่าขนาดเตียงนอนยังเป็นสีชมพูเลย วันนี้เรานอนบ้านหลังนี้กันนะ เฮ้ยแป๊บนึงเราปล้นนิดนึง เราแวะปล้นหน่อย ทุกคนเงียบๆเงียบๆติ๊ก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  จึ๊ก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 อ้าว จ้า เรียบร้อยเราจะไม่จับเงินนะคะเพราะเงินเป็นสีเขียวนั่นเอง <laughs> บัตเตอร์บอกว่าอย่าป้นนะพี่ริต้าไม่ทันแล้วโกโจโนโบ เออเทนนิสบอกว่าพี่ริต้ามาบ้านหนูหน่อยบ้านหนูสวยนะคะได้ได้แต่พี่ริต้าจะนอนบ้านหลังนี้นะเพราะบ้านหลังเนี้ยแบบ everything jingle bell อีสีชมพูพี่ริต้าชอบมาก ไหนบ้านเทนนิสอยู่ไหนบ้านน้องเทนนิสยังออกเป็นแบบส่วนใหญ่ยังเป็นสีขาวนะนะพี่ริต้าออกแล้วเชอะเอ้าโดนล็อกประตู เอ้าออกไม่ได้โอ้ใครว่าออกไม่ได้แล้วก็ออกได้นั่นแหละอ่ะอันนี้คือบ้านของน้องโทมัส อ๋อเมื่อกี้เราอยู่หลังโอ้ยอะนี่คือบ้านนะคะที่เราจะคือเตียงนอนมันไม่ใช่สีชมพูอะสิประเด็น อืมแต่ตู้เซฟอยู่ไหน <laughs> ตู้เซฟอยู่ไหนเนี่ยประเด็นคือเตียงนอนมันไม่ใช่สีชมพูไงคะพี่ลิต้าเลยแบบว่าไม่ได้ถูกใจเท่ากับบ้านของไอ้กำลังจะปล้นเลยไม่น่ารักเลยอ่ะโอ๊ยตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่เนี่ย ห้าทุ่มครึ่งเอาทุกคนอยู่บ้านกันหมดแล้วอ่ะยุบสภากันแล้วอ่ะงั้นเราไปนอนกันเลยดีกว่านะคะเดี๋ยวบอกน้องๆน้องๆนอนกันมินี่บอกว่ามานี่ค่ะมาไหนอ่ะไปไหน อ้าวตายอย่า มินนี่แบนพี่ลิต้ามินนี่นิสัยไม่ดีเลยมินนี่นะบอกบอกพี่ลิต้าว่าให้พี่ลิต้าพี่ลิต้าไปตรงนู้นกันแล้วพอพี่ลิต้าเดินไปมินนี่ก็แบนพี่ลิต้ามินนี่ไม่น่ารักเลยพี่ลิต้าพี่ลิต้าไม่รักมินนี่แล้วพี่ลิต้าหนีไปแล้วมินนี่บอกแบะแบะไม่ต้องมาแบะแบะเลยพี่ลิต้าไปแล้วพี่ลิต้าไปหาสีชมพูอยู่เองก็ได้มันไม่มีแล้วมีอะไรที่สีชมพูอีกไหมเดี๋ยวเราขอ survey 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 กันนิดนึงจะจะไม่อยู่กับน้องๆแล้วพี่ลิต้างอนพี่ลิต้าจะหนีออกจากบ้านเฮ้ยเราจะต้องขับจักรยานสีชมพูด้วยพี่ลิต้าลืมทุกๆอย่าง everything jingle bell ต้องเป็นสีชมพูนะคะแต่ว่าน่าจะไม่มีแล้วไหมนั้นเราไปนอนที่บ้านกันไปนอนที่บ้านกันขับจักรยานสีชมพูก็ได้นี่น่ารักดีโอ้ยนี่ปั่นจักรยานสีชมพูนี่พี่ลิต้าโดนมินี่แบนนะคะเดี๋ยวเราจะไปนอนบ้านหลังนี้กันนะคะบ้านของน้องโกโจโนโบอะนอนกันอยากนอนตรงนี้อะทำไงดีลุมพี่ลิต้าหน่อยสิคือตรงนี้มันที่นอนมันน่ารักมากเลยอะมีคนแกล้งพี่ลิต้าด้วยเดี๋ยวพี่ลิต้านะคะจะบอกน้องให้ลุมพี่ลิต้านะคะเพื่อที่พี่ลิต้าจะได้เข้าไปนอนได้นะนี่ตอนนี้น้องรุมพี่ลิต้าแล้วพี่ลิต้าสามารถนอนได้แล้วเย้แต่เราจะไปนอนยังไงทุกคนเราตอนนี้เป็นเวลาตีสองแล้วนะคะเราจะต้องมานอนกันนี่พี่ลิต้านอนแล้วลุ้นกันว่าใครจะได้นอนข้างๆพี่ลิต้าทุกคนมานอนกันตีสองห้าสิบแล้วนอนกันจะหลับได้แล้วทุกคนมานอนกันค่ะนี่มีคนนอนเมื่อกี้น่าจะเป็นลาล่านอนเป็นเพื่อนพี่ลิต้าตอนนี้เป็นเวลาตีสามแล้วนะคะเดี๋ยวพี่ลิต้าจะตื่นมาสักประมาณเจ็ดโมงแล้วกันเนาะเดี๋ยวเจ็ดโมงเช้ามาเจอกันนะคะพี่ลิต้าขอนอนก่อนนะโอเคบ๊ายบายฝันดีค่ะหกฟิวโอเคค่ะทุกคนตอนนี้พี่ลิต้าตื่นมากลางดึกนะคะตอนนี้เป็นเวลาแค่หกโมงนะคะทุกคนเห็นน้องๆนะคะก็กำลังหลับอยู่นะคะอ้าวน้องๆไม่หลับเหรอนี่น้องๆชิงตื่นก่อนพี่ลิต้าไอด้านะคะนอนทับตัวพี่ลิต้าแล้วตอนนี้นะคะเป็นเวลาหกโมงครึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะไปกิน breakfast กันนะคะก็เป็นอาหารเช้านั่นเองไป หกโมงครึ่งเราไปหาอาหารเช้ากินกันค่ะไหนๆดูพระอาทิตย์อ๋อพระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะคะไปกินอาหารเช้าข้างล่างกันมีที่ให้นั่งกินอาหารเช้าไหมเนาะเรานั่งกินตรงนี้ก็ได้ค่ะแล้วก็หาอาหารเช้ากินกันแต่ว่าอาหารต้องเป็นสีชมพูอะแต่ว่ามัน ยาเฮ้ยพี่ริต้าโดนแบนอะน้องๆไม่น่ารักเลยพี่ริต้าปิดคลิปแล้วพี่ริต้างอนปิดคลิปปิดคลิปไม่กินแล้วอาหารเช้าแป๊บหนึ่งไหนๆก็ไหนๆแล้วหาอาหารเช้ากินสักแป๊บหนึ่งก็ได้มีอาหารอะไรสีชมพูให้กินไหมไม่มีเลยนอกจากไอ้มิลเชคอันนี้กินหน่อยก็ได้กินหน่อยนะคะนี่กินสักหน่อยเป็นอาหารเช้านะคะตอนนี้เวลาเจ็ดโมงสิบแปดนาทีสิบเก้านาทีแล้ว ไม่เอาพี่ริต้างอนไอ้ด้าไม่ต้องมายุ่งเลยน้องๆนะคะตุบหัวกันเพื่อที่จะแบนพี่ริต้าออกพี่ริต้าตัวไหนแล้วไม่ต้องมาเล่นบาร์บี้บ้านเราเอาเราเข้าไปอยู่ในสถานีตำรวจเนี่ยนะเราต้องไปอยู่ในที่ที่มีสีชมพูเท่านั้นเพราะฉะนั้นเราจะต้องเข้ามาในนี้นั่นเองพี่ริต้าจะปิดคลิปก็เดียวแล้วพี่ริต้าจะไม่รักทุกคนแล้วตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาเกือบแปดโมงแล้วเดี๋ยวเราเริ่มปิดคลิปกันเลยว่าจะได้พอดีตอนเที่ยงนะคะมินนี่บอกว่าพี่ริต้าไม่ยอมไปดูเอเลี่ยนกับหนูว่าไงโอเคน้องมินนี่นะคะบอกว่าจะพาพี่ริต้าไปดูเอเลี่ยนสีเอเลี่ยนสีชมพูนะคะเราไปดูกันแป๊บหนึ่งก็ได้มีเวลาอีกแป๊บหนึ่งตอนนี้แปดแปดโมงครึ่งอ้าว มินนี่บอกไม่มี ยา พี่ริต้าโดนหลอกอีกแล้วเหรอ ปิดคลิปปิดคลิปโอเคค่ะทุกคนก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการมาใช้ชีวิตด้วยสีชมพูเป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั่นเองก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะก็ช่วยกดไลค์แล้วกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกิ๊กกิ๊กเป็นกำลังใจให้พี่ริต้าทำคลิปใหม่ๆด้วยนะฝาก ไอ จี ด้วยนะคะ rita underscore kitcat แล้วก็ TikTok rita underscore kitcat นะเพื่อที่ได้ติดตามข่าวสารนะคะว่าพี่ริต้าเล่นกี่โมงทั้ง Story ไอ จี จะได้เข้ามาเล่นพร้อมกันแบบนี้นะใครนะคะที่อยากให้พี่ริต้าเนี่ยทำคลิปใช้ชีวิต ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยสีอะไรอีกนะคะก็สามารถคอมเมนต์มาไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะพี่ริต้าอ่านทุกคอมเมนต์ตอบทุกคอมเมนต์นะคะเพื่อที่คลิปต่อไปนะคะเราจะได้มาใช้ชีวิตด้วยสีนั้นกันนะคลิปต่อไปเนี่ยพี่ริต้าจะลงวันเสาร์นะคะน้องๆก็รีบๆคอมเมนต์กันมานะคะพี่ริต้าจะได้เข้ามาใช้ชีวิตตามสีที่น้องๆขอนะโอเคค่ะงั้นสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย